วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เอาเออ ไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นเออ แล้วไอ้นั่นคืออะไรล่ะแล้วไอ้นั่นคืออะไร เออก็คือ meme meme frisk กับ meme meme Papyrus นะนะ ใครงั้นเอา meme meme frisk ก่อนโอเคก็พิมพ์ไปเลยก็พิมพ์ไปก่อนว่าฟัน เดี๋ยวพิมพ์ว่า MediaFire ไปก่อน MediaFire นะฮะ เดี๋ยวบางคนที่บอกว่า MediaFire ใช้ไม่ได้กับเครื่องตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็มารู้ที่หลังเดี๋ยวเองเดี๋ยวก็มารู้ที่หลังว่าทำมันใช้ในโทรศัพท์ได้นะฮะนี่นะฮะก็เข้ามาในดีดีไซน์แล้วก็จะเจอ Funny Frisk Download อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย คุณก็โหลด MediaFire ไปก่อนนะครับผมโหลดแล้วแล้วคุณก็เข้ามาในนี้ เอ่อวิดีโอที่ชอบนะฮะ
เห็นไหมพวกมนุษย์มัน
แล้วคุณก็เข้ามาในวิดีโอนี้พิมพ์ก่อนเลย Dust Tail คุณก็พิมพ์ Dust Tail Sand Fight ดี ซี สอง มีซับ ผมชอบตรงนี้ ผมชอบตรงนี้ผม มันหายไปไหนของมันวะเออก็เอาเป็นว่า ก็ สำหรับใครที่แบบเออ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 เนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะคุณก็จะเจออยู่ตรงนี้ นี่นะคะอยู่นี่นะคะนี่ เออสีเข้มไปหรือเปล่าแป๊บนึง โอเคตรงนี้อย่างนี้โอเคคุณก็จะเจอ Dust Tail Sand Peace Sub นี่ ผมชอบตรงเนี้ย ซับ ซับ แล้วทำหน้าร้องไห้ด้วยทำหน้าร้องไห้ทำไมไม่มีอะไรแล้วคุณก็กดเข้ามาเลย คุณก็จะเจอบทสนทนาที่ยาวที่สุดในช่องนี้ อ่าอ่า oh my god oh my god oh my god โอ้ โอ้ ไอ้นี่บอกไอ้นี่ ผมขอมาแค่หนึ่งอันแต่ไอ้นี่ขอมาสิบอันเลย อันเนี้ยนะคุณก็จะเข้ามาในนี้แล้วคุณก็ แล้วคุณก็ผมก็จะเอาลิงก์มา กดเข้าไปในดิบิลิพาไปแล้วแล้วคุณก็ กดลิงก์ อี เอส file นะฮะเนี่ย อี เอส file เนี่ยกดเข้าไปเลย อี เอส file นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเนี่ย อี เอส file Explorer เนี่ย ผมโหลดมาแล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปกดเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อืมเอาเอาอยู่นี่เนี่ย นี่นะฮะคุณก็จะเจออย่างเงี้ย นี่ฮะคุณก็เลื่อนมาอย่างเงี้ย นี่คุณก็เลื่อนมาอย่างงี้โอเคดาวน์โหลดเลย แล้วคุณก็จะเจอไหนวะ จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะฟลิกฟลิกฟลิกกวางช่วยอย่ากวางช่วยเบาๆได้ไหม เบาๆได้ไหมอะกูหัง โอเค คุณก็พิมพ์คุณก็ แล้วก็มาที่ตรงเนี้ย เออ คุณก็มาที่คุณดาวน์โหลด แต่ผมดาวน์โหลดไว้เยอะมากเลย จำไม่ได้แล้วว่าผมเอาไว้ตรงไหน Frisk สาม เอ ที ไอ นี่ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย อืม ใช่ไหมเนี่ย ที่ผมดาวน์โหลดเอาไว้ อืม ไม่ใช่แฮะ โอ้ เข้ามาใน ดี สี่สอง ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ งาผมโหลดไว้นานไป Oh my gosh อืม อยู่ไหนนะ โอเค ผมขอเวลาได้ไหม ผมขอเวลาแป๊บนึงนะ เอาเป็นว่าผมหาไม่เจอแล้วนะคะ ผมโหลดไว้เยอะมาก โคตรเยอะเลย โคตรเยอะ คือแบบ เยอะมากแบบ
ให้อยู่นี่ไม่ใช่
จนตอนนี้แบบพระราชาดาวน์โหลดยังสู้ผมไม่ได้เลย เดี๋ยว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 นี่เป็นเกี่ยวกับไม้ครับเต็มเต็มเลย โอเค คุณก็ แล้วคุณก็เข้าไปใน คุณก็เข้าไปในนี้นะฮะ
ดูทำ
เออ นี่คุณก็จะเจอนี่นะคะ จริงๆแล้วผมเอาไปรีชื่อนะคะ คุณก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็เจอเองนั่นแหละ จริงๆแล้วแนะนำให้คุณเข้ามาตรงนี้นะมากกว่านะเนี่ย ตรง custom item นะฮะ เพราะอันนี้ผมพิมพ์ว่ามีมีมได้เพราะผมเอาไปรีชื่อนะฮะ ผมเข้าไปใน edit ตรงตรงเนี้ย ไม่ create item แล้วก็ผมก็เข้าไปแล้ว แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อมัน แค่นั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย แค่เปลี่ยนชื่อมัน แต่เพิ่มเข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้ my god โอ้ส่วนไอเนี่ย Outer Gas Blaster อันเนี้ยผมสร้างเองนะฮะ ส่วนใครไม่รู้นะก็ไปดูคลิปก่อนได้นะคะ ส่วนวิธีได้มีมีพับพิรัสเหรอ นี่คืออีกหนึ่งอันแล้วนะฮะ นี่ให้นะฮะ ให้คุณเข้ามาในไอ้นี่เหมือนเดิมเลยที่นี่เหมือนเดิม โอเค แล้วคุณก็เดี๋ยวเปิดเสียงเผื่อไว้ได้โอเค แล้วคุณก็ เข้าไปในเอ่อ ในเนี่ย นี่นะฮะ ตรง หนึ่งสองสามเนี่ย H M U K อะไรเทก็ไม่รู้อะ แล้วคุณก็พิมพ์ว่า ลองพิมพ์ว่ามีมีมใช่ไหมจำไม่ได้แล้วตัวพับพิรัตก็ไม่รู้แล้ว จำไม่ได้แล้ว มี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  ใช่ไหมจำได้ไหม จำไม่ได้แล้วพวกอยู่ไหน Battlefield ใครเห็นบ้างก็บอกด้วยนะ เออ นี่ อืม ไม่น่าเจอแล้ว งั้นคุณก็พิมพ์ว่าพาพิรัตไปนะ แล้วคุณเลื่อนไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเองนะฮะ หรือว่าไม่ก็โหลดพาพิรัตมาทั้งหมดเลย เออ เดี๋ยวผมขอเวลา ตอนแรกผมจะดาวน์โหลดเลยนะแต่ขี้เกียจ ผมเจอของเพิ่มแล้ว อืม ลองลองลองดาวน์โหลดหน่อย ดาวน์โหลด โอเค สัปตาระตองฮีนี่ซัมเมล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 โอ้ โม โม โมโมฮีนี่ซัมเมล ฮีนี่ซัม ฮีนี่ซัม ฮีนี่ซัมเมลเมลเมลโม โอเค เออ ได้ไงเนี่ย มินิแซนผมเคยดาวน์โหลดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้นะ เพราะเอกสารมันโดนระงับไปแล้ว ตึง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 เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เพลงพาราวาแล้วเนี่ยมันเพลงแอสโกแล้ว จะเห็นว่าผมติด Undertale ไปตั้งเยอะเลยฮะ แต่อีกไม่นานเดี๋ยวผมก็ไปติดอย่างอื่นก็ได้ อืม ตื้อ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 เลื่อนไปเรื่อยๆสิบไปยังไม่ถึงเลย เออ อืม อืม โอ้ อุ๊บ ที่นี่ซัมมิล เออ เอานี่ไปด้วย ผมลืมดาวน์โหลดไปเลย อืม ผมมีแล้ว โอเค อืม คุณก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอมีมีผมเผยหลอด อ้า ตัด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  ตัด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  ตัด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 ตืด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  แล้วผมก็งงอยู่นะว่าเขาทำได้ไง เออไม่ก็ โอเค ผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็ให้ โปรนี่คืออะไรไม่รู้นะฮะ อืมแซนก็น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะ อืม ก็แค่ก่อน โอเค เออผมไม่เจอแล้วนะครับผมจำไม่ได้แล้ว เออถ้าใครเจอก็เลื่อนไปด้วย หรือว่าบัญชีเขาโดนระงับไปแล้ววะ อีกวิธีหนึ่งก็ดาวน์โหลดมาให้หมดเลยนะเดี๋ยวอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็ดาวน์โหลดมาให้หมดเลย ผมไม่เจอแล้วนะฮะ ผมไม่เจอแล้ว แต่จะว่าไปนะ เรามาหาอะไรทำดีกว่าในนี้ที่เขามาให้เรามา อย่างเช่น Dance Tale ไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดเลย เนี่ยไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดเลย เราเอามาให้กูได้ทำไม ฮะ นานี้วัสกะนั่นเลสเต เดี๋ยวผมพูดยังไง เออถ้า โอ้ งั้นผมขอ อืม
โยโย่ เยโย่ วิ่งโย่
อืม กูดีน่าจะเลือกเออ น่าจะเลือกเออ อืม อืมอืมงำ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  จะว่าไปถ้าเลือกเนี่ย ไม่ เออไม่เจอเออไม่เจอ ถ้าพิมพ์ Undertale ปกติล่ะ ว่าเดอปะ
ไม่โอทำยัง
เออไม่กด
โอมทำยัง
แสนมินิ แบดไทยว่าแล้วเจ้าของต้องโดนระงับไปสิ ไอ้นี่ไม่ได้แน่นอน เออเขาได้คาร่ายังไงอะ อันนี้ผมรู้ เออ เดี๋ยวนี่มันแอนิเมชันช็อตไม่ใช่หรอ ป้าป๋าอย่าพูดอีกนะ อืม อย่าให้ได้ยินเสียงป้าป๋า แม้แต่เรื่องความสัญญาก็นี่ก็อยากขออย่าให้ได้ยินเสียงตอนที่ก็ได้อัดคลิป อืม กี่ปีเนี่ยถึงจะได้
ป๊าป๋า
แล้วก็นี่ก็จะฆ่าโกฮังเหมือนกัน
โทรศัพท์โทรศัพท์
โกฮังอย่าพูด อืม หืม ลองเอามาสิ เดี๋ยว ไม่นะ หายไปเลยแกสเตอร์ ขอบคุณสำหรับ background นะจ๊ะ แต่จะว่าไป เอาปุ่มตรงนี้ออกยังไงเนี่ย อืม ยังไงก็ช่างมันเถอะ เราขอสแกนให้ได้ก่อน เออ ปุ่มตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอเคได้แล้ว โอเค ต่อมาก็ออกไป อืม ไม่ค่อยสำคัญ ตรงนี้ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ ไม่ ไอ้อะไรอ่ะ ยังไงก็ช่างมันเถอะ ยังไงก็มันก็ไม่ใช่แซนอยู่ดี
หนาว
อืม
ป้าป๋าหนาว ผมว่า
แต่คาร่าแบบ ดูคาร่าประเทศนี้สิ ดูน่าเกลียด แค่กูได้เห็นพาเพลชูนิ้ว
โอ๊ย
แค่กู
เจ็บเจ็บ
เออ
ป้าป๋าเย็บยาเย็บเท้า ป้าป๋าป้าป๋าไม่ จับเย็บ อุ้ยไม่เย็บผ้าใบด้วย
อย่าพูดอีกนะป๊าป๋า อย่าให้กูได้ยินอีก อืมโหลดซะนานเลย งั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ กดจบคลิปแค่นี้ก่อน โอเค